โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับและในนามแก๊งจอแจ๊วันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูการดันแรงที่ตึงที่ตึงที่ตึงที่สุดเลยนะครับก็แน่นอนว่าตึงที่สุดของแรง Free Fire ก็น่าจะมีแค่แรงแกนนะครับใช่ไหมอันนี้ก็คือผมมาอยู่กับตี้แรงแกนนะครับและเรามาดูคนแรกเลยนะฮะก็คือคุณสายต้นนั่นเองนะครับแรงแกนเก้าสิบสองดาวนะครับในโหมด สี่ วี สี่ เนาะเพราะว่าพี่จะดันในโหมด สี่ วี สี่ นะครับและคนที่สองก็คือปีโป้รับจบนะฮะทุกคนดาวอยู่ที่แปดสิบเจ็ดดาวนะครับตอนนี้ก็ก็อยู่ในแรงแกนแล้วนะครับแค่นี้ก็ส่วนน้องตัวนี้นะฮะใช่เปล่าวะน้องต้นหรือเปล่าเออน่าจะต้นนะครับอยู่ที่แปดสิบแปดเฮ้ยไล่เลี่ยกันดีว่าอันนี้ที่คุณภาพที่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการไปกับแรงแกนว่าพวกเขาเล่นยังไงนะครับให้น้องๆได้ดูว่าในที่แรงแกนเขาเล่นยังไงเขาดันยังไงถึงจะขึ้นได้นะครับเออส่วนแน่นอนครับผมดันลงครับไม่ใช่ดันขึ้น <laughs> หุ้ยคนมาตึงผมก็แรงแกนดูแรงผม <laughs> นี่คือ Go Master ฮะ <laughs> โคตรตึงเลยโอเคครับก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไปเจอกันในเกมเลย Let's go วันนี้พี่มีเพจมาแนะนำเพจซุปเปอร์ไก่สอบขาย ไอ ดี เกมขาย ไอ ดี Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบรับฝาก ไอ ดี Free Fire ค่าฝากเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นเพจจริงผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น กว่าคนเพจไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญมีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกสัปดาห์นะครับมาครับคุณดูตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วนะครับโอ้แรงแกนเขาจะไปตามก้นนะครับส่วนพี่ไม่ตามพี่จะไปนำหน้าโด่งๆเลยเฮ้ยจงไว้ให้กันก็ได้นะ ลัดโอ้โหลัดไม่ทัน <laughs> แม่อุตส่าห์มาเพื่อลัดได้เนี่ยทุกคนเฮ้ยอยู่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น อืม อยู่ตรงนู้นเอ้ยเอา skill นี่มาโคตรมีประโยชน์นะครับในโหมด สี่ วี สี่ อยู่ข้างบนอุ้ยแม่งเอ้ยกูมาเป็นพระราชสัตว์
ก็จะไปแบบแล้ว
<laughs> โอ้โห แม่งทำไมมันคมจังวะไอ้เหี้ยนี่ skip skip แน่นอน ร้อง skip ไงเขายิงโดนหัวแล้วร้อง skip เอาครับเรามาดูนะครับเรามาดูงัดหัวได้หรือเปล่าใช่ปะชื่อต้นใช่ปะคนเนี้ยเอ้าแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งแตกหนึ่งครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องแม่ คมมากนะครับผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ว่าเรื่องคมอย่างเดียวครับเรื่องตีหลีโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยเรื่องตีหลีเขาก็คมครับ <laughs> ไม่ใช่แหละเฮ้ยปึ๊กเฮ้ย
ไม่ใช่
ชึ่มปึ๊บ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 
ไม่ใช่
<laughs> เอาละครับเอาละครับเหลือคนเดียวนะฮะเหลือคนเดียวนะฮะว่าแล้วเจอแรงแกนกับแรงแกนด้วยกันอ่ะมันค่อนข้างจะตึงนะครับคนดูเออ เห็นไหมเขายิงหัวผมได้อะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิปเฮ้ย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 ไฮไลท์เจอไฮไลท์เอาเอาเอาดิตาย <laughs> กูภูมิใจจริงๆกูมาเป็นภาระ <laughs> เสียงหัวอะไรแม่ง
damage สวย
damage อย่างสวย มาตอนนี้ผมจะเอา ยู เอ็ม พี แล้วกันไม่สนหาอะไรทั้งนั้นเอา ยู เอ็ม พี มามาไปตรงไหนไปตรงไหนมาพาไปหน่อย เขาจะมาโอ้
ออกซ้ายออก
มามาออกซ้ายใช่ไหมได้เลยได้เลย ออกจากเกมได้ปะ <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
เฮ้ย
ออกดีดีกัน
โอ้เรียบร้อยยิงไปยี่สิบห้าใครอยากไปรัดก็รัดเด้อ
ไอ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะมันอยู่ฝั่งบ้านแดงอ่ะ
โอ้มันไปตรงนู้นหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมตรงตรงกันข้ามกับเรา มันขึ้นบ้านว่ะ
อ้อมโลก
ใช่
มันขึ้นบ้านว่ะเออตรงนั้นเลย
มัน
ชุบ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 ตัวผู้หญิงเจ็บตัวผู้หญิงเจ็บ เจ็บไปเจ็บไปเป็นไงผมจะเข้าไปตรงๆเลยปะเนี่ยอ้อมอ้อมผมก็อ้อมตรงน้ำมูลน้ำมังจงเย็นกูจะอ้อมแล้วจะอ้อมแล้วผมอ้อมมาแล้วทุกคนดู
เว้ยเนี่ย
จังหวะนี้ จังหวะนี้เรียบร้อยผมเก็บไปหนึ่งคิวครับโอ้โหผมก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยปิ้วปิ้ว
เจ็บผมจะดูพี่เจ็บ
เออเออเจ็บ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 เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยเอ้าชนะแล้วเหรอแอกหน่อย
ชนะแล้ว
เอ๊ะฝั่งนู้นแรงแกนทำไมไม่ตึงเลยครับ
บุ๊กแรงแกแล้ว
ถามหน่อยอ๋อรู้แล้วเขาหวั่นเขาหวั่นเขาเจอแบบว่าชื่อเราแบบว่าเหมือนนักแข่งไงอืมเขาเขาก็หวั่นแล้วเอาจริงนะมา
ใช่เขาเห็น เขาเห็นชุดฟินิกซ์มาแล้วขาสั่นหมดแล้วน่ะ
เออ ขาสั่นแล้วฉี่ลาดเอาจริงฉี่ลาดแล้วฝั่งนู้นน่ะ <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเจอแรงแกนเขาก็ชอบขึ้นตรงนี้นะคนดูเอาจริงอ้าวล่วงไปหนึ่งแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดูทรงใช่ดาวหนึ่งมา
มันอยู่
เอา
บอกจะตายโอ้ยเราแค่กู
เอา เฮ้ เอา อันนี้ไม่ใช่มุก <laughs> กูมาเป็นภาระจริงๆแม่งเอาแม่งเอ้ยอะไรอ่ะเอาทำไมมันลงมาไววะพี่เห็นอยู่อันนั้นน่ะแต่ไม่คิดว่ามันจะลงมาไวขนาดนั้น
อนุญาต
เออเชี่ย
แต่ว่า
ไอ้เอ้ยเฮ้ยเขาอยู่ข้างล่าง เฮ้ยลงไปแล้วใส่เลยเอาแล้วครับเอาแล้วครับจัดไปชูดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับแหมนอนไอ้แร่ไปหนึ่งคนเรียบร้อยตายไปแล้วสองวีสองนะครับตอนนี้ ไหมอะนะปั๊บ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 ไม่ตายไม่ตายอุ้ยไอวอไอวอบักไอวอบักจังหวะนี้ เชียบเรียบร้อยโอ้โหเปิดคนออกมาโอ้โห เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเออพี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันเรื่องอะไร เรื่องภาระครับ
เรื่องล้ม
แม่งเอ้ยเดินไปดีๆโอ้เฮียทำไมมันโดนอย่างนั้นวะเชยเอ้ยโคตรเฮียเลย
สามครั้งแล้ว
แม่งตัวปัญหากับไอ้พวกว่าที่มัน drop ลงมานะครับคือแบบผมเดินไปแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะลงเร็วขนาดนี้เห็นอยู่ที่มัน drop น่ะไม่คิดว่ามันจะลงไวขนาดนี้เออเพื่อนเราก็เดินผ่านได้ไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนหัวไปหนึ่งเม็ดโอ้โหเกือบตายเป็นไงอึ่งยืนอ่ากูเจอนะอันแวบๆเนี่ยไม่ได้แดกก็หรอก นี่ไงซ้ำเอา damage เป็นไง
อยู่ผมเต็มเลยโอ้โหเต็มเลย
โอ้ไม่ดาวไม่ดาวโอ้โหดาวให้กูเถอะดาวให้กูเถอะ ดาวให้กูเถอะ ซ้ำซ้ำต้องได้คิวต้องได้คิว อ้าวโหได้คิวเรียบร้อยได้คิวเรียบร้อยเอาเชบเชบเชบโอ้โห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 ข้างบนมีหนึ่งตัวตัวผู้หญิง
โอ้โห
ยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหตึงจังวะ
เรียบร้อย
ตัวผู้หญิงทำไมตึงจัง เออเออเชี่ยไอเชี่ยไอเชี่ย
ก็ เพื่อนซี
เชี่ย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 เดี๋ยวตัวผู้หญิงก่อน เฮ้ยจุ๊บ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 โอ้ยตัวผู้หญิงเอ้าเอ้าเชี่ยตัวข้างล่างแม่งโดนพี่โอ้โห
ยิงยิงครับ โอ้โหเลย
ไอ้ยะ เดี๋ยวอ่อนอ่อนอ่อนให้เขาสักตาหนึ่งอ่อนให้เขาสักตาหนึ่งแอคแอคแอคนี่เต้นแอคเต้นแอคเต้นแอคเลยขึ้นไปไม่ต้องยิงเต้นแอคเลยเต้นแอคเต้นแอคเต้นแอคใส่เขาแอคใส่เขาแอคแอคเออแอคแอค ไม่ต้องยิงเขาไม่ต้องยิงเขา
เขาตลกกัน
เออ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 อ่อนใจเขาสักตาหนึ่งแล้วกันเขาได้ยินปะเนี่ย
ตลกก่อน
<laughs> คุณใจเนี่ย คุณใจต้นไม่ได้ยินแน่นอนเดี๋ยวเต้นเต้นเต้นแอคใส่เขาอ่อนอ่อนให้เขาสักตาหนึ่งเต้นแอคใส่เขาดิ
เขาอยู่ในดิสทุกคนพี่
เออเนี่ยเนี่ยแอคแอคแอค แอคเลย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 หาทางแอคเฮ้ยไม่ต้องเอาชนะก็ได้นะตาเนี่ยเอาจริง
นั่นเลย
<laughs> โอ้ยโปโจโบโจเจอจบจบโอ้ยเรียบร้อยโดนรัวขนาดนั้น
โอ้
ไม่ตายได้ไงอ่าฮ่าอ่าอ่าอยากมีประเด็นนะเปล่าเออเย็ด
เอ้ย ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
เย็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าฆ่าใครได้นี่คือแบบเมื่อกี้ขอแอคห้า เอ เค ใส่เราอ่ะเออไม่คิดว่าเราไม่มีหรอเอาจริง
เอเคไหนเอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอเคเฮ้ยพี่พี่ไม่ได้ซื้อ <laughs> พี่พี่มีแต่นี้
เอเคพี่อ่ะ อ่ะเอเค
โอ้ยอันนี้ก็เหลือแล้วอันนี้เหลือแล้วอันนี้ก็เหลือแล้วจริง แม่ง เอ เค มาคือมันชื้อไม่ทันนะครับคนดู กูจะแอคกูจะแอคอย่างเดียวรอบนี้กูจะแอคอย่างเดียว ต้องคิวให้ได้ ผมต้อง เออเจอละ ข้างหน้า เฮ้ยชุบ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 โอ้โหเชี่ยไกลหัวไกลหัวไปนิดเดียวเฉียวหัวไปนิดเดียว ไอ้หือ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 ข้างหลังเฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้อย่าเพิ่งซ้ำมันนะถ้ายิงไม่ได้
เดี๋ยวพี่ไม่เจ็บแล้ว
อย่าเพิ่งซ้ำมันอย่าเพิ่งซ้ำมัน
ไม่ไม่เจ็บ
อย่าเพิ่งซ้ำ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 โอ้เจอเจอข้างหลังข้างหลังวายซุปไข่แน่ซุปไข่แน่ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมันเดี๋ยวมันตายขอแอคก่อนขอแอคก่อนขอแอคก่อน
ไม่ได้
ขอแอคก่อน
ไม่ได้
อย่าเพิ่งยิงมันอย่าเพิ่งยิงมันตัวนั้นอย่าเพิ่งยิงมันอย่าเพิ่งยิงมันเอาตัวนี้ล่ะตัวนี้อยู่ไหนแอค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 ดิแอคดิ
ไม่ได้ ไม่ได้
อ่าอยากแอคใส่หรออยากแอคใส่หรออยากแอคใส่หรอ อยากแอคใส่หรอ
นะ
นี่นี่ท่าก็มีครับท่าก็มี เออเมื่อกี้แอคใส่ก่อนนะอืมอย่าครับ อย่านะครับอันนี้อันนี้คือผมโอ้ยเอ้าตายซะแล้ว ตายไวจังเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอหนึ่งหนึ่งกับมันได้ไหมผมขอไปหนึ่งหนึ่งกับมันเลยมามามามันอยู่ไหนวะ
เอาเลย พี่ไม่ไหวหรอกผมจะรว้ย
เอ ยพนันปะพนันไหม พนันไหม
ไม่มีตังค์
บอกแล้วไป เอ้ยไม่มีไอ้หมอ เฉย มึงมาดิมึงมาดิไอ้นี่แหละมันแอคเนี่ยไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละมึงออกมา
เอาดิ
กูบอกมึงออกมา
ไหนบอกว่าไอ้นั่น
เออโอเคมา ไม่ไหวได้ไงชุบโอ้โหเชี่ยเชี่ยมันเกือบตายมันก็เกือบตายสัตว์อุ้ยโอ้ยโอ้ยมันจ่อไอ้บอเพีย
ไหว
โอ้โหเอามาเลยเอามาเลยโอ้โหแม่งเอ้ยสกายเลือกผมไม่ทำงานอืม
เรียบร้อยพี่เสียง
เออ ตายไปดิ
พี่เสียงผม
โคตรตึงโคตรเกิด นี่สินะเขาเรียกว่าแรงค์แกนเขาเล่นกัน แต่ผมอะแรงโกมาสเตอร์
เลโก
<laughs> ก็ผมไม่ค่อยดันถ้าดันผมน่าจะขึ้นได้นะขึ้นสาวนะครับไม่ใช่ขึ้นแรง
พี่
เป็นยังไงบ้างครับผมนี่คือราชาตายโง่นะครับภาระเพื่อนเออเฮ้อแม่งเอ้ยจะมาโซสาวซะหน่อยแม่งโดนยาคุมกำเนิดชะงั้นนะครับคุณดูแต่ก็ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับก็จะตึงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเป็นแรงแกนนะครับคุณดูและแน่นอนฝั่งตรงข้ามก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไปแอคใส่นะครับขอโทษมากๆเลยนะครับเพราะว่าเห็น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 อีกคนนะแอคใส่ผมผมก็เลยแบบว่าต้องแอคกลับครับใส่มาใส่กลับครับเออโอเคนะครับคุณดูก็ฝากกดไลค์และกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคุณดูบ๊ายบายนะฮะ